สวัสดีครับโอ้ก็เห็นหน้านี่ไม่ต้องถามนะว่าเขาคือใครครับแฟนๆจำได้อยู่แล้วครับ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกทีนึงครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมกัปปิตันเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ
โอ้โหต้องบอกว่ามีรายชื่อชิงเงินรางวัล3 ล้านบาท
ครับ
เป็นไงบ้างครับการเต็มตัวฟิตซ้อมความพร้อมของเราครับ
พร้อมๆก็ร่างกายก็น่าจะกลับมาเข้า เต็ม100%แล้ว
ในมวยรอบนี้ดูว่าเราจะรูปร่างนี่เสียเปรียบเขาเพื่อนเลยไหมหรือว่ายังไงครับ
ก็น่ารูปร่างน่าจะเสียเปรียบอยู่ครับ
รูปร่างน่าจะเสียเปรียบทั้ง8คนเลยทั้ง 7คนเลย
ใช่ ครับ
เรากังวลกดดันอะไรบ้างครับ
ก็ไม่ได้กังวลแล้วก็ไม่ได้กดดันครับ ก็มั่นใจในร่างกายแล้วก็มั่นใจใน
ในฝีมือ
เกมฝีมือตัวเองครับ
แล้วพรุ่งนี้ไฟแรกประเดิมไฟแรกเห็นว่าเจอกับสกุลชัยเล็กซึ่งเคยซ้อมอยู่ด้วยกัน
ใช่ครับ
ตรงนี้เราวางเกมวางแผนยังไงบ้างครับ
ก็หวังน็อกครับ เพื่อ
เพื่อที่จะมีแต้มจะบวก
มีแต้ม ครับ มีแต้มเพิ่มมากขึ้นแล้วก็เพื่อได้รับโบนัสครับ
ก็คือ ก็คือ ในความรู้สึกเราก็กะหวังถึงน็อกเลยแล้วอาวุธของน้องที่เคยอยู่ด้วยกันเนี่ย
ใช่ครับ
เราคิดว่าอาวุธไหนของน้องที่สร้างความกดดันให้เราพอสมควร
เขาก็เป็นมวยฝีมือครับ ทั้งเข่าก็ได้ฝีมือก็ได้ เขาก็ มีลูกเตะก้านคอ เขาก็อาวุธหลากหลายเหมือนกันครับ ก็เป็นศิษย์เดียวกันก็ว่าได้ครับ
เป็นศิษย์เดียวกันเลยศิษย์ครูเดียวกัน
ครับ ครับ
ก็วันนี้ก็เราก็เตรียมตัวมาเป็นอย่างดีแล้วก็มีการแก้เกมมาเป็นอย่างดี
ใช่ครับ ครับ
แล้วน้ำหนักพิกัด140เนี่ยมันดูว่าเราเสียเปรียบเขาเลย ชั่งก่อน1วันเนี่ยตรงนี้เรา มีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ
ก็ดูไม่เสียเปรียบครับก็ชกกลางวันมันก็ชกน้ำหนักเดียวกันหมดทุกคนครับ ก็140กันหมด
ก็คือเวท140ว่าชกกลางวันกลางคืนชกชั่งก่อนหรือว่าชั่งทีหลังก็หนักน้ำหนักพิกัดเวทเดียวกัน
ใช่ ครับ ครับ
รูปร่างชกต้องบอกว่าในรอบนี้ใครที่คิดว่าน่าจะชกยากกับเพื่อนครับ
มาชกยากกับเพื่อนก็น่าจะเป็นหนึ่งอันเล็กครับ เพราะเขามีอาวุธที่ดุดันแล้วก็หลากหลายครับเขามีหมัดมีศอกเขาไม่กลัวครับ ใจเขาเกินร้อยครับ
ก็คือ1ล้านเลยที่เราคิดว่าใน7คนเนี่ยที่เราที่ต้องเจอเนี่ย1 ล้านเล็กน่าจะเป็นด่านหินที่สุด
ใช่ครับ ครับ
สำหรับมวยรอบนี้
ครับ แล้วก็เขาได้ชกต่อเนื่องเขาร่างกายเขาอาจจะกลับมาเหมือนเดิมเหมือนเมื่อ3-4 ปีที่แล้วอย่างเงี้ยครับ
แล้วกับชูเจริญนะครับชูเจริญ
ก็คือคิดว่าเป็นงานง่ายครับ เพราะเหมือนชกไปที่แล้ว
ก็คือรูปร่างเขาใหญ่เขาเดินเบียดเดินชน
รูปร่างก็ใหญ่จริงแต่ก็มันชก3ยกครับ มันแล้วก็เขาเป็นมวยที่ขี้กลัวหมัดด้วย แล้วนี่มันเป็นนวมเล็กลงมากว่า
เราคิดว่าผู้ชกที่อันตรายที่สุดในมวยรอบนี้ก็คือ1ล้านเล็ก
เวที ครับ
โอ้โห เราหวังยังไงถึงมวยรอบนี้บ้างครับ
ก็หวัง3 ล้านครับ ก็หวังถึงเป็นแชมป์ให้ได้ครับ
ก็ คำเดียวเลยสั้นๆเลยว่า3 ล้านต้องเป็นไง
3 ล้านใจครับ
พรุ่งนี้ฝากแฟนๆที่รอติดตามเชียร์เราหน่อยครับ
ก็ พรุ่งนี้ก็ฝาก ช่วยติดตามเชียร์ส่งแรงเชียร์แรงใจมาให้ผมนะครับ ผมก็จะชกให้เต็มที่แล้วก็ทำผลงานให้มันดีที่สุดเอาชัยชนะกลับบ้านนะครับ ก็เป้าหมายของเราคือ3 ล้านครับ เพื่อปลดหนี้ให้ครอบครัว
ครับผมก็ขอให้โชคดีครับผมครับขอบคุณมากครับ
ครับ